สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทย ที่ขึ้นรถไฟมาพี่น้องพอดี สวัสดีก่อน พอดี ช่วงโควิดเนาะพี่น้องเนาะเขาก็เลยเขาเรียกอะไรจะไปไหนมาไหนต้องซื้อตั๋วอะไรประมาณเนี้ย พอดีพนักงานเขามาตรวจ
S neun nach Wiesbaden Hauptbahnhof.
อ่ะมันก็ลำบากจะไปไหนมันก็
Nächster Halt,
ต้องทำให้มันถูกต้องพี่น้องถ้ามันไม่ถูกต้องมันก็
Stadion.
Next stop,
โดน
Frankfurt Stadium.
มันก็โดนพี่น้อง เราต้องทำตามกฎมารยาทพี่น้อง ตอนนี้แดดดีแล้วพี่น้องจ๋าโอ้ยแดดดีปากปากปาก เห็นไหมคะรถจอดเยอะแยะไปหมดเลย อืม จอดดี เราก็นั่งอย่างนี้สิ ยายก็จะได้
Nächster Halt, Stadion. Ausstieg Richtung links.
Next stop, Frankfurt Stadium. Exit to the left in the direction of travel.
เราจะเลาะกัน พี่นั่งนั่งอยู่เดินอยู่นะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องปิดป้า มันไม่เป็นการส่วนตัว เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเนาะพี่น้องเอ้ย ลำบาก อยู่ไหนนั่งไหนก็ต้องผ้าปิดปาก <laughs> ชีวิต เมื่อไหร่มันจะ นี่เห็นไหมพี่น้องเขากำลังเตรียมทำสวนกัน รองรับหน้าร้อน รองรับหน้าร้อน เพื่อที่จะ ทำสวนหน้าร้อนพี่น้อง ว่ากันไปพี่น้องเลยไม่รู้จะอยู่ยังไงมองยังไง ทนกันไป ทนให้ได้ อยู่ให้ได้ นั่งเลาะ เลาะเลาะไปกับยายไตไตพี่น้อง
S neun nach Wiesbaden Hauptbahnhof. Nächster Halt, Gateway Gardens.
โอเค
Next stop, Gateway Gardens.
เกตเวทก่อนอีกสองป้ายก็ถึงบ้านพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ อือฮึ ไม่ไกลก็นั่งรอนั่งได้ทั้งวันก็นั่งไปพี่น้องเอ้ย โอเคนะคะพี่น้องฝากสับตะไคร้ไปมากินให้ยายเด้อ เลาะเลาะพี่น้องเลาะ